เนี่ย
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ
ร้อยสิบได้
ก็
คือเหนียว
ตัดละมันตัดอะไร ใกล้จะเสร็จแล้ว
ของเก่าอีกเลยว่ะ
เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรามาแช่ เร่งรากกันนะคะ เร่งรากของมันเนาะ จะใช้ เอ็ม ร้อยห้าสิบ เร่ง ก็กินด้วยอะไรด้วยครับ
ของเก่ามีน้ำอยู่
เดี๋ยว
ของเขาจดไปแล้วล่ะแม่ค้า
ก็ วันนี้ก็คือ พบพบร่างของน้องคนที่หายไปประมาณสิบ สิบกว่าวันแล้วค่ะสิบ สิบหกสิบเจ็ด ตอนนี้เขาก็รอตำรวจแล้วก็รอหมอขึ้นไปเอา ร่างของน้องลงมาแต่ว่า ไม่รู้จะเอาไม่รู้จะเอาลงมาทางไหนหรือว่าไปทางนู้นหรือเปล่าหรือว่ามาทางบ้าน แต่น่าจะลงมาทางนี้ค่ะเพราะว่า แต่ถ้าศพน่ะน่าจะเอาไปทางนู้นหรือเปล่าเพราะว่าถ้าพูดถึงความความมันใกล้เนี่ยคือทางบ้านบ้านส้มจะใกล้กว่า ตอนนี้ก็อยู่อยู่โรงเรียน อยู่สนาม โรงเรียนเก่าอะค่ะ เขาก็รอเจ้าหน้าที่แล้วก็รอพวกหมอขึ้น ก็ เจอศพเจออะไรแล้ว เป็นศพของน้องคนที่เสียอายุสามสิบหกปีหน้าตาสวยนะคะ อืม ก็เหมือนคล้ายๆเป็นโรคจิตโรคประสาทโรคอะไรด้วยอะไรเงี้ย เนี่ยเดี๋ยวส้ม เอา เอา นี้มาเร่งให้
กู้ภัยมาแล้วป่ะ
เอ็มร้อยด้วยแล้วก็อะไรด้วยบางครั้งก็ผสมกันแบบ ไอ้ไอ้นี่ค่ะแบบ ผงชูรส อันนี้ก็คือแม่ของส้มพายนี่เข้าไปเอาไอ้นั่นมาไป
กินหมด หายใจไม่ออกอ่ะ หายใจสั่น มาเอากันหน่อยตอนนี้ โอ้โหเนาะ
เนี่ยค่ะ ไปเอากระติกมาใส่ไอ้น้ำแข็งดิ ก็เมื่อเช้าเมื่อเช้าประมาณ สี่ไอ้สายๆหน่อยอะค่ะแล้วผู้ใหญ่บ้านประกาศ อืมก็น่าจะคนไปเยอะแต่ส้มโอยไม่ไปหรอกค่ะ ก็ช่วงปีกายเนี้ยก็มีแถวอื่นมาผูกคอตายที่ ตรงหัวไร่ ภูตักมองอืมนู่นเลย เลยบ้านส้มไป ประมาณ โลกว่า มาผูกคอตายตรงนู้นเอาศพลงมาทางนั้นเหมือนกัน สภาพก็ยืนแขวนอย่างเงี้ยไอ้นี่คือเป็นคนที่เห็นอะไรแล้วคือมันติดตาก็คือไม่อยากไป แต่น่าจะเอา ตอนนี้ก็เต็มอยู่ใน ใน ศาลาไอ้ลานใน ลานในโรงเรียนเก่าอะค่ะ ลานวัดอะ ก็รอหมอรอตำรวจแล้วก็พากันขึ้นไปโอ้ยอันนี้ไม่ไหวแล้วค่ะ น่าจะเป็นแถวทับอะน่าจะเป็นเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวส้มไอ้นี่ให้ดูเนี่ยน่าจะเป็นแถวเนี้ย เนี่ยจะชี้ให้ดูนะคะ ตรงน้องคนนั้นหาย เนี่ย เดี๋ยวจะให้ดู เนี่ยค่ะซูมเข้าไปเนาะ เนี่ย น่าจะเป็นหลัง หลังหลังภูตรงนี้แล้วก็เลยไปอีกคือมันจะภูภูลูกนี้ใช่ไหมคะนี่นี่ภูลูกนี้ภูลูกภูลูกนี้แหละค่ะนี่ ภูลูกนี้ข้างหลังภูอีกก็เป็นอ่างสองห้อง อันนี้คือภู โคกหนองภูแล้วก็หลังไปอีกก็ อ่างสองห้องแล้วก็จะต่อต่อต่ออ่างสองห้องอีกก็เลยไปอีกน่าจะเป็นฐาน อืมตรงนั้นแหละน้อง พวกน้องเขาขึ้นมาหาผักหวานแล้วก็หาย น่าจะเป็นตรงนั้น แล้วก็เดินลัดเลาะอ้อมอ้อมโอ้ยไกล อืม มันจะทะลุไปถึง ภูกันโล้นแล้วก็ทับอะไรที่ว่า พวกเขานักข่าวเคยไปหา น้องช่วงนั้นนะคะ นั่นแหละ ไม่ไปหรอกส้ม อืม อยู่แบบนี้ดีกว่า เดี๋ยวถ้าแบบไปเห็นแล้วมันเป็นภาพติดตานะคะส้มเป็นคนที่กลัว อืม คอยฟังข่าวเอาแต่เมื่อเช้านี้ส้มก็เข้าไปดู เออคนก็เต็มก็รอแต่หมอ รอหมอรออะไรเนี่ยค่ะ เนี่ยก็เริ่มเสร็จแล้วก็รอแช่ก็ตัดอีกประมาณ เอาอีกประมาณสักสักนิดนึงค่ะ ก็พอ เอาไปไอ้นี่แซมแซมแซมไว้อะค่ะ โอเคค่ะคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะ